เอาละครับคุณผู้ชมครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวก็ภายในวันนี้เนี่ยจะมาสอนหา reroll ทั้งหมดในอัปเดต เก้าจุดศูนย์ กันนะครับเป็นอัปเดต Anniversary นั่นเองนะฮะจะมีวิธีที่ได้ reroll เนี่ยกี่ reroll นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ฝากกันกดติดตามและกดไลค์กันคนละหนึ่งทีแล้วกันโอเคแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกก่อนได้เลยว่าวิธีที่ในการหา reroll ในอัปเดต เก้าจุดศูนย์ เนี่ยผมจะไม่นับพวก boss rush หรือว่าพวกเขาเรียกว่าไงนะ Challenger อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับหรือว่าพวกบอส bounty นะครับคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็จะนับเป็นที่เพิ่มมาในอัปเดต เก้า ล้วนๆเลยนั่นเองนะครับผมก็จะได้ไม่สับสนกันเนาะว่าเออในอัปเดต เก้า เนี่ยมีวิธีอะไรบ้างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าไอพวก World Line ก็ไม่นับนั่นเองนะฮะก็จะเป็นวิธีที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดต เก้า เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมอ่าก็เป็นพวก restock มาแหละเนาะอ่าก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าเออเราเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่ reroll นั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาอันดับแรกครับผมมาอยู่ที่หน้าอีเวนต์กันก่อนเลยนั่นเองนะฮะกดที่อีเวนต์ตรงนี้นะครับผมและใครที่กำลังมองหาไอเทมใน map เก้าสิบเก้า Night หรือ Anime Vanguards เนี่ย DDEEDSHOP นั่นเองนะฮะมีมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่เพชรไก่อาชีพ รับกด game pass และเติม Robux แท้ rate ดี เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อง DDEEDSHOP นะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเรามาดูที่ Anniversary Trial กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมอ่าเป็นอันดับแรกเลยนั่นเองนะฮะซึ่งใน Trial เนี่ยมันได้อะไรบ้างนั่นเองนะฮะหรือว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผมอ่ะก็หลังจากที่เราคลิกคำว่า Trial เข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอทั้งหมด เจ็ด ตัวละครที่เป็นตัวละครที่อยู่ในตู้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าซึ่งไอ้เจ็ดตัวนี้เนี่ยเราก็จะเป็นด่านเป็นด่านไปนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ด่านนี้ก็จะเป็นตัวนี้ที่เราต้องเล่นนั่นเองนะครับก็คือหมายความว่าถ้าเราเลือกด่านไหนเนี่ยเราต้องเล่นตัวนั้นนั่นเองนะครับในการผ่าน Trial นะครับคุณผู้ชมอ่าซึ่งสมมติว่าผมเลือก ดี โอ ใช่ไหมผมก็ต้องเข้าไปในด่านแล้วก็เล่น ดี โอ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อันนี้เนี่ยมันจะไม่นับแบบว่าตัวละครที่เรามีอยู่แล้วนั่นเองนะฮะก็คือจะ fix ตัวละครมาเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นถ้าเลือกเป็นก็ซิล่าก็จะ fix เป็นก็ซิล่าเข้าไปเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าอันนี้ก็พูดตรงๆว่าก็ไม่ได้ยากมากแค่เล่นตามตัวละครที่มันมีให้นั่นเองนะฮะให้มันผ่านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อเราผ่านแล้วนะครับให้กดคำว่า mission ด้านขวามือตรงนี้นั่นเองนะฮะอ่าก็ถ้าสังเกตนะครับมันจะได้มาด่านละสามเหรียญนั่นเองนะฮะก็รวมไปเจ็ดด่านก็ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับคุณผู้ชมหรือว่ายี่สิบเอ็ด reroll นั่นเองนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้น reroll ด้านซ้ายบนไว้ให้แล้วกันว่าแต่ละอ่าแต่ละด่านเนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่นั่นเองนะฮะโอเคตรง shop นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาดูตรง shop นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะมีของให้แลกประมาณนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่คนน่าจะแลกที่ trade reroll นั่นเองนะฮะเออหรือว่าเอาจริงๆเนี่ยผมก็มีแบบเว็บไปแลกแบบว่า elemental shard บ้างนะเออประมาณนี้เนาะหรือว่าไอหิน corrupt นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเรียกเป็น trade reroll มากกว่านั่นเองนะฮะโอเคมาต่อกันที่อันที่สองนั่นเองนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับคุณผู้ชมตัดทิ้งไปได้เลยอ่ะอันที่สามนะครับคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยอันที่สามวันนี้เนี่ยมันเพิ่มมาตั้งแต่อัปเดตที่แล้วแล้วเนาะก็ผมขอไม่นับด้วยกันนั่นเองนะครับเพราะว่าทุกคนน่าจะเล่นไปแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อันที่สี่นะครับคุณผู้ชมเออก็จะเป็นการ evo ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะฮะซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวละครนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งจะได้กี่ reroll เนี่ยเราลองมานับกันดูนะ สิบห้า สามสิบ สี่ห้า หกสิบ ใช่ไหมเจ็ดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมหนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า ร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะฮะแล้วก็ได้อีก สามสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับก็ถ้าสามารถแลก reroll เนี่ยก็แลกได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ reroll เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็น The Cram เอ่ออะไรนะ The Calamity อะไรก็คือเป็นของเจ้าตัว Thunder นะคือไม่รู้ว่าชื่อจริงมันชื่ออะไรผมลืมเออประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น The Hollow Knight คือ ห้า กับหกเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะอันที่ เจ็ด ก็จะเป็นเจ้านี่นะครับคุณผู้ชมอ่ะเป็นตัวละครก็คือตัดทิ้งไม่ได้เลยก็จะมีแค่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็มีสี่นะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคนะครับก็จะมีแค่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ได้มาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด reroll นั่นเองนะฮะแล้วก็อันที่สี่นะครับคุณผู้ชมที่ได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ reroll แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออคือแค่นี้เนี่ยก็ได้มาสองร้อยกว่า reroll แล้วนั่นเองนะครับถ้าตีกลมๆเนาะเออประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนไอ้ permanent event เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับที่เป็นเขาเรียกว่าไงนะ familiar เนาะเออซึ่ง familiar ตัวนี้ก็จะเป็นของเฉพาะตัวก็อันนี้เนี่ยก็สำหรับใครที่ทำ quest ไม่ทันแล้วกันหรือว่าเพิ่งมาเล่นอะไรประมาณนี้ก็ค่อยมาทำก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่มี reroll ให้นั่นเองนะฮะเอออ่ะต่อมานะครับคุณผู้ชมครับก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะอีเวนต์นี้ก็คือเจ้าเค้กนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าซึ่งเค้กเนี่ยก็สามารถหาได้จาก anniversary raid เลยนะครับหรือคุณผู้ชมหรือว่าเป็น dungeon นั่นเองนะฮะซึ่งณตรงนี้เนี่ยจะให้ทั้งหมด สี่ร้อย reroll นะครับคุณผู้ชมก็ต้องเก็บเค้กทั้งหมดประมาณ หกแสนนั่นเองนะฮะต้องบอกได้เลยว่าเค้กเนี่ยเก็บไม่นานนะครับคุณผู้ชมเออคือตกวันละประมาณล้านถึงสองล้านเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมถ้าใครฟาร์มดีๆเนาะหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมมาทำคลิปสอนฟาร์มก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นั่นเองนะฮะก็ฟาร์มไม่ยากนะครับผมอ่ะก็มาที่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นด่านที่ผมใช้ลงนะจะเป็นด่าน Anniversary Dungeon นะครับแล้วก็เลือกมาเป็นด่านเก้านะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ด่านแปดเนี่ยจะยากนิดนึงก็อาจจะลองหา community ลงหรือว่าอาจจะไปลองเซตที่แบบว่าที่เขาใช้ลงกันอ่ะเออคุณผู้ชมเพราะว่าด่านแปดนี่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนั่นเองนะฮะแต่ว่าพอเราผ่านด่านแปดมาได้คือด่านเก้าคือสบายมากนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ตาละประมาณ ห้าพัน เค นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครดวงดีอาจจะได้ ดี โอ มาเลยนะเออก็ ห้าพัน เค เนี่ยก็จะได้ประมาณ สอง นาทีถึง สาม นาทีนั่นเองนะฮะก็ตกตกเฉลี่ยเนาะก็เวลาที่ผมเล่นประมาณในด่านนี้นะก็จะเป็นประมาณ สาม นาทีครึ่งนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในการตั้ง เอ เอฟ เค ผมต้องเผื่อเวลาในการแบบว่าการพลาดเนาะอะไรประมาณนี้เลยทำให้มันได้ประมาณ สาม ครึ่งอะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครแบบว่าเล่นมือเลยนั่นเองนะครับก็จะจบที่ประมาณ สอง นาทีต้นๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ก็ได้มาแล้วนะครับอีก สี่ร้อย reroll นั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็ไหนๆเนี่ยเราก็อยู่ตรง raid แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาดูที่ Dungeon Shop เลยนั่นเองนะฮะอ่ะ Dungeon Shop นะครับก็ถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยมันได้ทำการรีของ reroll นะครับคุณผู้ชมมาให้แลกอีกแล้วนั่นเองนะครับก็อย่างเช่นเจ้าตัวซงจินอูนั่นเองนะฮะก็แลกมาทั้งหมด หนึ่งร้อย เลยนะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็เจ้าโบลี่นั่นเองนะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อย เลยนั่นเองนะฮะก็สองอันนี้ก็รวมกันก็เป็น สองร้อย แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าก็คือเยอะมากๆนะอัปเดตนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าแจกแบบว่ากลัวเกมเจ๊งหรือว่าอัปเดตไม่ค่อยดีเลยแจก reroll เยอะกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ raid shop นั่นเองนะฮะซึ่ง raid shop ก็จะเป็นเรนโกคุอ่ะยี่สิบห้า reroll แล้วก็ Steel Ball Run นะครับคุณผู้ชมก็ประมาณ ห้าสิบ reroll แล้วก็ raid ซิดนะครับผมประมาณ ห้าสิบ reroll นั่นเองนะฮะก็รวมเป็นประมาณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า reroll นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างใช้ได้เลยเพราะว่า raid พวกนี้เนี่ยพูดตรงๆก็คือมันง่ายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวละครใหม่ๆในอัปเดตมาเนี่ยก็คือมันเก่งมากๆเลยเพราะว่าด่านเก่าๆก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าเรียกว่าไงเทียบได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคือด่านเก่าๆ mechanic มันน้อยอยู่ไงเออประมาณนั้นเนาะก็ได้มาประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับเจ้า reroll นั่นเองนะฮะอ่าก็มีอีกนะครับคุณผู้ชมอ่ามีอีกก็จะเป็นเจ้ากิลกาเมสทางด้านของตรงนี้เลยนั่นเองนะฮะอ่าซึ่งกิลกาเมสก็คลิกมาแล้วก็คลิกทางด้าน Command Seal Shop นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนลงมานะฮะก็จะเจอเจ้า reroll ยี่สิบ reroll แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ตรง Command Seal เนี่ยหาจากไหนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมให้มาที่ด่านของกิลกาเมสเลยนั่นเองนะฮะเป็นเรื่องของ phase นั่นเองนะครับผมอ่ากดที่ Create Match นะฮะเลือกที่ Legend Stage นะครับแล้วก็เลือกที่ด่านสี่นั่นเองนะฮะ Golden Castle นะครับผมแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็น Act หนึ่ง Act สอง Act สามนั่นเองนะฮะก็แต่ละ Act เนี่ยก็จะได้จำนวนที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะฮะผมก็จะเลือกเป็น Act สามเลยละกันเพราะว่าได้เยอะดีนั่นเองนะฮะได้ถึงหกถึงสิบแปดเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเวลาในการจบอยู่ที่ประมาณห้านาทีนะเออก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามันก็เป็นแบบว่า reroll ฟรีเนาะคุณผู้ชมก็อาจจะฟาร์มเล่นๆก็ได้นะประมาณวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า pattern นะครับที่ผมจะใช้ฟาร์มนั่นเองนะฮะก็หลังจากนี้เนี่ยคือผมแลกสี่ร้อย reroll ไปแล้วใช่ไหมก็ใช้เวลาไปวันหนึ่งก็ไม่ถึงวันด้วยซ้ำประมาณแบบว่าครึ่งวันเวลาก่อนนอนนะครับคุณผู้ชมตื่นมาผมก็ปิดคอมอะไรประมาณนี้เนาะก็ใช้เวลาประมาณครึ่งครึ่งวันตอนนอนแล้วกันเออเรื่องนี้เนาะเพราะว่าจะได้แบบว่าเข้าใจง่ายโอเคก็สมมุติว่าผมจะปิดคอมนอนคืนนี้ใช่ไหมอ่ะสมมติผมก็จะทำการ เอ เอฟ เค raid ซิดไว้ไม่ใช่ raid ซิด raid จินอูไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม raid หมดเนาะก็ เอ เอฟ เค ไปเลยนั่นเองนะฮะก็ไม่สนว่าตื่นมาจะได้เท่าไหร่ก็ขอแค่มันแลกครบก็พอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ก็ในอัปเดตนี้นะครับผมก็จะแนะนำให้แลกเจ้าหินสีไว้ด้วยก็ยังดีนั่นเองนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรนั่นเองนะฮะเพราะว่าเราต้องใช้ในการทำ quest นี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะมาที่ quest ที่ผมบอกนะก็ quest ที่สี่นั่นเองนะฮะก็คือเราต้อง evo ตัวละครทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันใช้หินสีเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมเลยแนะนำให้แลกหินสีมาด้วยไม่ใช่แลกแค่ reroll อย่างเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหินสีนะครับมันเก็บได้น้อยมากนะครับคุณผู้ชมก็คืออยู่ไหนวะนี่นะคุณผู้ชมหินสีอยู่ไหนวะเออมันต้องกดที่อะไรวะ Essence Stone วะนี่มันเก็บได้แค่ประมาณห้าสิบต่ออันมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะส่วนอันนี้เก็บได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนั่นเองนะฮะเออก็แนะนำว่าให้แลกหินสีมาด้วยแล้วกันถ้าใครแบบว่าเหรียญมันเหลือนั่นเองนะครับเพราะว่าในการ evo ตัวละครเนี่ยมันใช้หินสีเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมก็คือถ้าใครแบบว่า เอ เอฟ เค แล้วบอกว่าแลก reroll ครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไอ้พวกนี้เนี่ยไปแลกหินสีได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันจำเป็นมากๆเนาะอ่ะแล้วก็เจ้าโบลี่นั่นเองนะฮะเออก็มีหินสีแลกเช่นกันนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมไปแลกด้วยนั่นเองนะครับมันใช้หินสีเยอะมากๆเนาะสำหรับ patch นี้นั่นเองนะครับเออคือแบบว่า patch นี้เนี่ย evo ตัวละครไปเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันใช้แบบว่าหินสีเยอะมากๆแต่ว่าข้อดีเราก็จะได้ reroll มาทดแทนเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ซึ่งคืนนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดเป็นเจ้าจินอูไปนะก็คือแบบว่าวันหนึ่งผมก็จะแบบก่อนนอนใช่ไหมก่อนนอนผมก็จะเปิดแบบว่าไอ้จินอูไว้อ่ะพรุ่งนี้ก็จะเปิดเจ้าโบลี่อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเปิดเรนโกคุเออแล้วก็เปิดไล่ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็จะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะก็น่าจะครบแล้วนะเพราะว่าด้วยความที่มันมีแค่กี่อันว่าที่มันรีมาก็จะมีหนึ่ง สอง สามใช่ไหมสี่ ห้าใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็มีหกอ่ะในอีเวนต์นั่นเองนะฮะส่วนเจ็ดเนี่ยเราต้องเล่นมือเอานั่นเองนะครับก็ผมคิดว่าใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์เนี่ยทุกคนก็น่าจะสามารถแลก reroll ตามที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตเก้าได้ครบแล้วนั่นเองนะฮะถ้าว่าไม่ติดขี้เกียจนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะสำหรับ reroll ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดต เก้า ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะก็สามารถดูที่มุมซ้ายบนได้เลยว่าได้มากี่ reroll นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะเออก็สำหรับเจ้า Odyssey หรือว่า Boss Event หรือว่า Live Shop เนี่ยอันนี้ผมก็ขอมานับด้วยกันเพราะว่ามันคือ basic อยู่แล้วที่ทุกคนน่าจะต้องเล่นนะครับคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้แล้วก็ challenge ด้วยเช่นกันนั่นเองนะฮะเออก็ challenge ก็ตอนนี้ก็จะมีคูณสองนะครับก็จะมาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะฮะเออก็จะได้ reroll เยอะมากๆนั่นเองผมก็เล่นไปแล้วอ่ะอันนี้ยังนี่หว่าเออก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ reroll ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดต เก้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีเยอะกว่านี้หรือเปล่านะเออเพราะว่าหลักๆก็จะเห็นประมาณนี้แล้วกันเออส่วนทัวร์นาเมนต์ผมไม่ชัวร์นะเออขอดูก่อนเออทัวร์นาเมนต์ผมไม่ชัวร์นะขอดูกันนะเอาทัวร์นาเมนต์ก็กลับมาให้แลกป่ะเพราะว่าตอนนั้นผมเคยแลกไปอ่าสำหรับใครที่เป็นสายทัวร์นาเมนต์ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมก็กลับมาแลกได้แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้แต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่เล่นหรอกทัวร์นาเมนต์เพราะว่ามันเล่นไปแล้วมันมันเหนื่อยอะคุณผู้ชมเออแค่เปิดไอ้นี้ไปก็เหนื่อยแล้วนะเออยังต้องมาทำคงทำ quest อะไรอีกมันก็เหนื่อยพอแล้วยังไปเล่นทัวร์นาเมนต์คือถ้าใครเล่นได้ก็ขยันมากๆเลยนั่นเองนะครับเออก็จะมีประมาณนี้ถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไรไปประการใดนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่วะเออก็ลองดูมุมซ้ายเอาแล้วกันว่าผมเพิ่มมากี่ reroll นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออก็นี่แหละก็จะเป็นอัปเดต เก้าจุดศูนย์ และวิธีการหา reroll ได้ทั้งหมดในอัปเดตนี้นั่นเองนะฮะก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนั่นเองแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ